สวัสดีครับ เอ เอส พี นำคุณผู้ชมมาติดตามฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนะครับเกม คู่สำคัญนะครับบิ๊กแมตช์เลยชลบุรีกับทางแบงคอกครับ นับถอยหลังนะครับเจ็ดเกมสุดท้ายของฟุตบอลลีกสูงสุดบ้านเรานะครับใครจะเป็นแชมป์พิษณุพงศ์เจอแซะผู้สินไม่ว่าอะไรนะครับ บอลป้ายมาถึงเฮเบตตี้ ออกมา รุ่งรัตน์ รอครับอ้อมหลังมาทีสตองโรเปิดแล้วเฮเบตตี้ตั้งบงลูกนี้โอ้โห พลาดไปได้ยังไงครับจังหวะหนึ่งๆของทางเฮเบตตี้ครับ ยังไม่มีใครก็ต้องทำชิงแกะเข้าไป กลายเป็นเข้าทางโปกเก้าอีกทีหนึ่งโปกเก้าเปิดเข้าไปโดพักคืนกลับมาซ้ายของทางเฮเบตตี้โอ้โหเจอขวาไปก่อนแล้วอีกทีหนึ่งทิติพันธ์ยิงมุมนี้หวาดเสียวแต่น่าจะหลุดเยอะเหมือนกันครับ ไอทิสตองโด เล่นชิงเข้าในสายของรุ่งรัตน์ได้ปั่นเข้าข้างถนัดด้วยครับ
โอ้
ทิติพันธ์แทงทะลุมาได้หลุนเลยนะครับได้วัดเลยครับตรงนี้ได้วัดเลยครับโอ้โหแล้วชนเสาก็ไม่ได้โอ้โหชนะนันเอาขวาอีกทีหนึ่งพยายามจะขวางเก็บไว้ยิงจังหวะสองไม่ได้ครับ
ดูครับ
กฤษดาครับ ทิ้งบอลขึ้นมาเกี่ยวไม่โดนครับยูบยองซูแต่ยังได้ต่อ มาคนเดียวซัดไก่ซะเลยครับโอ้โหตรงนี้เอาปัดมาโอ้โห แม่บอลมันไต่เสาไต่คานงงไปเลยครับ
ดูครับ ไม่เป่าหยุดก็ต้องเล่นนะครับโอ้โหไม่ปัดก็เข้าแน่นอนนะครับ
โอ้โห พีรพัฒน์ใกล้ๆครับเฮแบตตี้ ยกมาเอ้าโอ้โหแม่บอลหาไม่เจอแล้วผ่านตรงนี้เข้าทางขวาไม่ได้ครับดูจังหวะสองชนะยิงยังติดครับกฤษดาเตะทิ้งอีกทีหนึ่งรังสรรค์โอ้โห แต่โดนเตะสกัดทิ้งแล้วก็เป็น action สุดท้ายครับ
จบเกมในครึ่งแรกนะครับ
เริ่มต้นต้องโหลดแอปพลิเคชันก่อนนะครับ เอาละครับตรงนี้ดูจังหวะของทาง บี ยู กันหน่อยครับแล้วชนะนันท์กลับตัวยิง ยังติดเซฟของทางทัศพิชาครับชัดมงคล ให้รังสรรค์ยัดมาสวยเลยนะครับ แล้วให้ต่อจีดี้คันยุกเอาละครับมียูบยองซูมีข้างๆแล้วเลือกซัดลูกนี้เองมีสะดุ้งเหมือนกันนะครับทางวรุษแล้วก็ต้องเตะทิ้งครับ ชนะนันท์เล่นกับทางพีรพัฒน์ รุ่งรัตน์แทงต่อโอ้โหทะลุสวยแล้วหักโอ้โหจังหวะเลือกห้าเสาแรกครับตอนแรกคิดว่าจะ cut back มาแล้วก็หักกลับมาให้ทิสตองโดมีเวลาเล็ง เล็งเสาสองเปิดไปอย่างติดบุคคอรี เข้ามาเฮเบตตี้เลาะขวาไม่ได้ยาวไปครับดึงกลับมาอีกทีนึง ไหลขึ้นกลับมา วิสรุตแทงทะลุมาถึงโดง้างสัตว์ลูกเดียวโอ้โหจอจอดูไม่ได้กลางเลาะมาเลยครับทิติพันธ์ เล่นกับทางเฮเบตตี้ พลิกมาแล้วกระดกให้ชนะนั้นแต่งถึงก่อนลูกนี้สุดท้ายไม่ได้ครับโอ้โหติดนพนนท์ครับ
โอ้ยังอ่านดีมากๆครับนพนนท์
คิว อาร์ ขึ้นมานะครับเดี๋ยวไว้โปรโมทกันอีกทีแล้วกันนะครับการ์ด เอ็น เอฟ ที ใครเล่น แต่ตอนนี้โอ้สถานการณ์ของทางชลบุรีล็อกไม่ได้ครับ อีกทีหนึ่งเปิดมาเสาไกลก็ปีโอ้โหเลือกยิงจังหวะแรกของนักฉัตรมงคลครับบังคับที่ทางยากครับได้ครองบอลเล่นเกมรุกบ่อยหน่อยครับรุ่งรัตน์ เฮเบตตี้ขวามีประคองนะครับเฮเบตตี้เลือกแล้วซัดไกลเลยแล้วโอ้โหจังหวะนี้แม่บอลมันไซด์ออกครับ ซ้ายของเฮเบตตี้ครับเข้าไปเสาแรก ยังมีตัวช่วยครับมงไว้โดยยูบยองซู เฮเบตตี้อีกทีหนึ่งเลือกซัดเองเลยตรงตัวของนะครับพิชาครับ เกมนี้ก็จะ overload ทางขวาเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับก็คือเน้นขึ้นตรงนี้เลยแหละครับ โดให้รุ่งรัตน์มีเวลาเล็งหักข้อ cut back กลับมาแต่งแล้วหักเลือกยิงซ้ายไม่ได้อีกทีนึงซัดมาเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ครับ โอ้โหจริงๆปล่อยไหลไปก่อนแล้วเดี๋ยวเช็คเอาก็ได้นะครับ
ใช่ครับ ดูตรงนี้อีกที ย้อนกลับมาเนี่ยเนี่ยครับโอ้โหแต่ยิงไปโดนแขนที่จริงๆก็อ่ะตรงนี้มาครับ อืมยิงมาตรงนี้เนี่ย แต่ผู้ตัดสินเป่าให้เป็นจุดโทษเลยครับอาจจะไม่ได้รอจังหวะที่ยิงสวนเข้าไปเลยคือมันเข้าไปแล้วครับไม่
ครับ อ่าใช่คือมันน่าจะปล่อยไหลให้จบไปได้นะครับเป็นเป็นจังหวะ
ไม่ต้อง
advantage คือได้เปรียบไปแล้ว
ครับ
มาลุ้นครับถ้ายิงเข้าไปก็จบไม่มีปัญหาครับ ซ้ายเลือกเรียบร้อยครับเอาเลยครับ หนึ่งศูนย์ ประตูสำคัญของทางแบงคอกขึ้นนำโดยเฮเบอร์ตี้ ฟาร์นันเดสครับ
วิ่งเข้ามาแล้วอัดด้วยซ้ายเนี่ยครับ ก็ไปคนละทางนะครับ
วิสรุตวิสรุตให้ทีมช่อตรงนี้ชานันต้องตัดแล้วครับแบบนี้
อืมแล้วบุคลีมีใบเหลืองด้วยนะครับ ติดตัวก่อนหน้านั้นเป็นเหลืองแดงครับโอ้โห
โอ้โห ไปเลยครับ
คือเจ้าตัวมีใบเหลืองจากจังหวะที่ เสียจุดโทษด้วยนะครับนี่ครับโอ้โหไม่เจอบอลเลยกลายว่า
จีดีคันยุนะครับเคาะเล่นกับทางทรงชัย น่าจะต้องถ่ายออกมา ฝั่งซ้ายนะครับฟาอีกเรียกบอลอยู่เป็นคนที่ แต่งแล้วก็เปิดบอลได้ดีนะครับ หยอดเข้าไปลุ้นเอ้าสกัดผิดครับยูไหลกลับขึ้นมาแต่งบอลโอ้โหบานแล้วกันเอาอย่างได้ต่อซันลูกนี้ชนคานโอ้โห โอ้โหไม่ได้ครับ
โอ้ดูก่อนหน้านี้ครับ โอ้เกือบจะมีเซอร์ไพรส์เป็นไงนะครับจับยาวแล้วผู้เล่นของแบงคอกก็ไม่กล้าที่จะเข้านะครับพอชะงักกันไปเนี่ยพันธมิตรมีโอกาสได้ยิงเลยปัดปลายมือครับโอ้โหเซฟเหมือนกันครับ
โอ้โห ยังพอมีโอกาสนะครับ เหลือน้อยกว่าแต่ว่าวิธีการก็พอมีอยู่ยูพักตรงนี้ได้เข้าซ้ายซัดลูกนี้แล้วเข้าเอาแล้วโอ้โหสุดๆไปเลยครับตีเสมอหนึ่งหนึ่งโดยยูบยองซูครับ
เหลือเชื่อครับโอ้โหเกมนี้ชลบุรีกลับมาได้ครับดิษดา เปิดมาตรงนี้อยู่ในลาอยู่ในก่อนหน้านี้อยู่แล้วโอ้โหมงมาไม่ดีเท่าไหร่ครับสุพรรณแล้วยิงโอ้
โอ้โห โอ้
โห
แม่เครดิตตรงนี้รู้สึกว่าน่าจะไม่เข้ากรอบด้วยนะครับ
ครับ เดี๋ยวดูวิถีบอลตรงนี้นะครับมงกลายว่ามาชงครับโอ้โหนอน้เข้าประตูตัวเองไปเลย
โอ ยไปโดน ยิงเอาแรงเข้าว่าเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วเหมือนน่าจะจบไปเลยครับเป่านกหวีดหมดเวลาโอ้โหสุพรรณเอาชนะยูบยองซูทั้งเกมครับแต่ว่าโมงพลาดทีเดียวครับเสียประตูเลย
โอ้ ครับ โอ้แบ่งแต้มมันไปครับเกมคู่นี้ครับชลบุรี เอฟ ซี เสมอกับแบงค็อกยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ